อือหือ ควันฟุ้งฟิ้งเลยเห็นไหมเนี่ย จีครับ ครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น เรียกอะไร
อ๋อคงเรียกเตา
ไม่รู้เหมือนกัน
ปะ
ใช่หรอ จี
ฮะ
นู่นตรงนู้น โอ
ฮะ
้
โอ้ย
ว้าว สวยงามมากเลย มาดูสิ อ้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ ปลามาแล้ว นี่ โอ้โหดูสิ ปลาเยอะมากเลยครับ โอ้ ดูบรรยากาศ บรรยากาศช่วง หกโมงครับ อืม ไอจีให้อาหารปลาว้าว อืม โอ้โห ครับผม
อะไรอ่ะ
ปลาสวายครับปลาสวาย ปลาสวาย ปลาสวายเยอะเลยครับ ว้าว อ้าวเยี่ยม ดีครับ เอาเรือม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 า ดูสิ โอ้ โอ้โหไปโน่นเลย โอ้สปีดเลย ครับ โอ้โหละอองน้ำ มาแล้วไม่แล้วไม่แล้ว หมดยัง อือหือ เอาเทเลยเหรอ หมดเลย เอา หมดแล้วทิ้งขยะ โอ้โหเก่งมากเลย เอาอันนี้ก็เหลือให้ ให้นกกิน เออ
โอ้เปียกแล้วเนี่ย
เปียกแล้วเหรอ ไม่เปียกหรอกมันเป็นละอองฝน เป็นละอองเหมือน เขาปล่อยน้ำมาลูกปล่อยน้ำแบบเป็นฝุ่น จีครับปลาเยอะไหม ปลาเยอะไหมครับ เยอะไหม ดูสิปลาเยอะไหม เยอะนะครับ เยอะมากเลยครับ ปลาสวายที่วัดหลวงพ่อโต ดูซิไอจีมาให้อาหารปลา
จะหมดแล้ว
ช่วงเย็น เรือมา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  ดูดูดูเรือมาแล้ว มาแล้วครับ ว้าว เจ็ตสกีมาสองคันเมื่อกี้ ไปแล้วไปนู่นแล้ว โอ้โห วันนี้ก็โอ้โหบรรยากาศ ละอองน้ำฝน ที่ต้อนรับงาน โอ้โหสวยมากเลยครับ อันนี้คือปลาสวายครับปลาสวาย ว้าว อ้าวตอนนี้ก็นกมากินขนมปังแต่ว่าหมดแล้ว หมดแล้วครับ